สวัสดีค่ะทุกคนเรากำลังเดินทางไปดูสัตว์น้ำที่พิพิธภัณฑ์บางแสนที่ม.บูรพานะคะ ค่าเข้าของผู้ใหญ่ก็คือราคา 80 บาท แล้วก็เด็ก 40 บาทนะคะ แล้วเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งก็จะมีโชว์ให้อาหารปลาด้วยค่ะ แต่ถ้าวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะมีรอบ 10 โมงครึ่งเพิ่มมาด้วยนะคะ หรือว่าท่านใดที่อยากให้อาหารก็สามารถซื้อคูปองให้อาหารได้นะคะ ซื้อเพิ่มใบละ 50 บาทค่ะ
I've been thinking about the good times. I've been sleeping through the long nights. I've been shining in the sunlight. I've been
ตรงนี้ก็จะเป็นลานจอดรถนะคะ มีทั้งลานจอดรถยนต์และลานจอดรถจักรยานยนต์ค่ะ
Yeah, I feel higher than the ceiling. All because of you. You and I were so sweet, so sweet. Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah.
ตรงนี้เป็นทางเข้านะคะ สามารถซื้อคูปองตรงนี้ได้เลยค่ะ เราซื้อคูปองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาใบละ 80 ค่ะ
Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I get to kiss ya. Wait a minute, I don't.
ตรงนี้จะเป็นวงจรชีวิตของปลาฉลามนะคะ จะมีตั้งแต่อยู่ในไข่จนฟักออกมาเป็นตัวเลยค่ะ
I just need a minute or two. I should catch up on my reading. I should catch up on my eating, yeah. But it's hard to keep a thought straight with you all up in my face.
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเพาะเลี้ยงแมงกะพรุนนะคะ มาถึงตู้ปลาที่ใหญ่ที่สุดแล้วค่ะ เรามาทันเห็นคนกำลังทำความสะอาดเลยค่ะ
Talking till we asleep, asleep. Every night I fall deep, fall deep in love, yeah. 'Cause you really get me, get me. Make me fall to my knees, my knees. Every night I fall deep, fall deep in love. Wait a minute, wait a minute. Don't you leave before I
ส่วนทางด้านนี้จะเป็นที่นั่งของการแสดงโชว์ให้อาหารปลานะคะ จะมีเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งของทุกวันค่ะ
Wait a minute, I just need a minute or two. A minute with you's all I want.
ทางออกก็จะมีจัดนิทรรศการด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากมาดูสัตว์น้ำที่สถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลก็มากันได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ